นิทานหนูแดงฝันร้าย สื่อประกอบการจัดการเรียนรู้ เรื่อง อักษรนำ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หนูแดงตัวเล็กกำลังหลับไหล แต่กลับฝันร้าย ฝันเห็นแมงมุมตัวใหญ่พ่นหยากไย่พันตัวหนูแดง หนูแดงรู้สึกหวาดหวั่น วาบวามวิววิว กลัวจนใจกิ่ว ตัวสั่นประหม่า โอ้แม่จ๋าช่วยหนูแดงที แต่ทันใดนั้นหยากไย่พันตัวหนูแดง หลุดร่วงหล่นดังโป๊ก โอ้แม่จ๋าช่วยหนูแดงที หนูแดงรีบวิ่งหย่อยไม่หยุดหย่อน วิ่งไปไม่นานก็เห็นสาวหน้าหมวยใส่เสื้อไหมสีสวย หน้าตาดูเย่อหยิ่งพูดจาหยาบคาย เอาไม้ไล่ตีหนูแดง โอ้แม่จ๋าช่วยหนูแดงที หนูแดงตกใจ ร้องโหวกเหวกโวยวาย หนูแดงตัวน้อยไถลตกลงไปในหนองน้ำ เนื้อตัวเปียกปอน โอ้แม่จ๋าช่วยหนูแดงที หมู่เหล่าปลาหมอ ปลาหลดปลาไหล นั้นต่างตกใจหนูแดง แหวกว่ายน้ำหนีออกไปกันจ้าละหวั่น หนูแดงหนาวสั่น หวาดหวั่นว้าเหว่ เดินเซติดหล่ม โคลนตมเต็มตัว โอ้แม่จ๋าช่วยหนูแดงที งูเหลือมงูหลามอยู่ใต้ต้นหว้า เห็นหนูแดงร้องจ้า รีบช่วยเหลือทันที หางรัดหัวไหล่ ดึงไปห้าหลา หนูแดงปลอดภัยแล้วหนา พี่งูช่วยไว้ โอ้แม่จ๋าช่วยหนูแดงที หนูแดงเหนื่อยหอบ หม่นหมองเหนื่อยหน่าย รีบเดินอุ้ยอ้ายเดินเข้าดงหวาย แต่ทันใดนั้น หมอกลงขาวจ้า ตาเริ่มฝ้าฟางมองทางไม่เห็น ตกหลุมดังตุ๊บ โอ้แม่จ๋าช่วยหนูแดงที ในหลุมมีหมู เนื้อตัวหมักหมม สกปรกโสมม กลิ่นเหม็นสิ้นดี หนูแดงรีบลุก เสียหลักลื่นล้ม กลิ้งทับเจ้าหมูตัวกลม เจ้าหมูหงุดหงิด ไล่ขวิดไล่ชน หนูแดง หนูแดงร้องไห้จ้า โอ้แม่จ๋าช่วยหนูแดงที พอขึ้นจากหลุมกลับเจอหมาป่า แยกเขี้ยวรอท่า จะหม่ำหนูแดง หนูแดงตกใจ ขว้างลูกหยีใส่หน้าเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่าหน้าหงายแหงนขึ้นไปบนฟ้า ร้องครางฮือๆ หนีไปอย่างรวดเร็ว โอ้แม่จ๋าช่วยหนูแดงที แต่ทันใดนั้น หนูแดงสะดุ้งตื่น ร้องบอกคุณแม่ หม่ามี้หม่ามี้ หนูแดงฝันร้าย หนูแดงร้องไห้สวมกอดคุณแม่ คุณแม่หาวอดสวมกอดหนูแดง ร้องเพลงบรรเลง หมายให้ลูกนอน อย่ากลัวไปเลย แม่กอดเจ้าอยู่ ฝันร้ายทั้งหมู่ จะไม่กล้ากล้ำกราย โอ้แม่จ๋า หนูแดงอุ่นใจ ไม่หลับฝันร้ายต่อไปอีกเลย อักษรนำ คือพยัญชนะที่วางไว้ข้างหน้าตัวอื่น แล้วทำให้ตัวที่ตามมามีเสียงวรรณยุกต์เหมือนตัวนำ มีทั้งแบบที่ไม่ออกเสียงตัวนำ เช่น อยาก หอนำ ออกเสียงตัวนำ เช่น ขยาย ตลิ่ง อย่า อยู่ อย่าง อยาก คำอักษรนำที่ปรากฏในนิทาน หนูแดง หลับไหล ใหญ่ หยากไย่ หวาดหวั่น วาบวาม หวิว ปะหม่า หลุด หล่น หยอย หยุดหย่อน หน้าหมวย ไหม ใหม่ หน้าตา หยาบคาย โหวกเหวก ไถล หนองน้ำ หมู่เหล่า ปลาหมอ ปลาหลด ปลาไหล แหวกว่าย จ้าละหวั่น หนาว ว้าเหว่ ลม งูเหลือม งูหลาม ต้นหว้า ช่วยเหลือ ไหล่ หลา หม่นหมอง หนา หวาย หมอก หลุม หมู หมักหมม เหม็น หลัก หงุดหงิด หมาป่า หม่ำ ลูกหยี หม่ามี้ หาวอด หมาย